บรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้ โอ้ต้องยอมรับว่าจอมโหดวันนี้มาดีมากเลยนะครับผมนี่ฮะ แม่เล่นฝีมือครับหมัดต่อยไม่ลงแต่อาศัยฝีมือนะฮะเก๋าจริงๆฮะจอมโหดเก๋าจริงๆนี่คือบรรยากาศหลังเกมการชกนะครับของจอมโหดนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับชื่นมื่นนะฮะชื่นมื่นครับ ทีมข่าว เอส เอ็ม มวยไทยรายวันก็นี่ฮะ ก็ต้องแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับแล้วก็แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วย นี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ชื่นมื่นครับชื่นมื่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามจอมโหดหนึ่งจอมโหดสวัสดีครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยโอ้วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ เตรียมเตรียมเตรียมแผนยังไงฮะตอนตอนมาตอนแรกฮะ
เหนื่อยครับเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมาก
กัดน็อกไหมตอนแรก
ก็ไปเรื่อยไม่ไม่ได้การน็อกครับ เพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้ว
ครับผม
ไปแลกกับอะไรก็ไม่เยอะไม่ได้ครับ
อ๋อ ครับแต่วันนี้ออกสเต็ปโชว์ฝีมือได้ดีมากเลย
วันนี้ต้องบู๊นะครับ มีแต่คนบอกว่าถอยอย่างเดียวหนีอย่างเดียว
มีแต่ว่าจอมโหดเออ
วันนี้บู๊เลย
บูสี่ยกเลย
ครับ
ยกห้ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องถอยครับผมว่าผมว่าชนะอยู่แล้วครับ
อ๋อก็คือตุนไว้เยอะ
ต้องเยอะ ครับ
ตุนไว้หลายตุนไว้สี่ยกเลย
ครับ
วันนี้มั่นใจตั้งแต่ ตั้งแต่ยกไหนเป็นพิเศษไหม
เอ่อยกหมดหมดยกสามครับ
หมดยกสามมั่นใจแล้วนะ
มั่นใจว่าเกมต้องเป็นของเราครับ
โอ้โหตอนนั้นได้อะไรบ้างอะจอมโหด
ก็ได้หมัดได้ลูกเตะครับได้แน่นกว่าครับเตะเข้าแม่น
โอ้ แน่นแน่นแน่น
ครับ
หนักแน่นด้วย
ครับ
ครับจอมโหดเอาชนะมาแล้วนะ
ครับ
ไฟหน้าอยากเจอใครครับชนะกี่กี่ครั้งแล้วเนี่ยต่อเนื่องกันกี่ครั้งแล้ว
อ่า สองไฟต์ครับ
สองไฟต์ติดแล้วนะ
สองไฟต์ครับ
ไฟหน้าอยากเจอใครน้องบอกได้เลย
เอ่อใครก็ได้ครับ แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผมผมต่อยใครก็ได้ร้อย
เป็น พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าปอนด์น้องสู้ทุกคนเลยนะครับผมอยากชิงแชมป์เวทีไหนเป็นพิเศษไหม
ครับ ก็ก็เหลือลุมพินียังไม่ได้ครับ
เอ้าตอนนี้
ตอนนี้เป็นแชมป์เคยเป็นอดีตแชมป์ราชดำเนินร้อยสิบห้าแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นแชมป์ปัจจุบันก็
ราชดำเนิน สิบห้า ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดพิกัดร้อยสิบห้าครับ
ร้อยห้าปอนด์เหลือลุมพินี
ครับ
แม่ไปได้น้องเขาอยากได้สามสถาบันเลยนะครับทั้งลุมพินีด้วยนะจอมโหดวันนี้เห็นภรรยาก็มาเชียร์ด้วยน้องแอน
น้องแนนครับ
น้องแนนน้องแนนมีมีหมายกำหนดการไปขอโทษนะฮะจำชื่อผิดเออ จะไปฮันนีมูนที่ไหนครับเนี่ย
ยังไม่มีครับ มีแต่อัดฉีดพวกกันมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
โอ้โหมอไซค์หนึ่งคัน มาแล้วครับ จอมโหดอาชีพน้องแนนอาชีพมอไซค์หนึ่งคัน
ครับ
เอาละครับมอไซค์
มอเตอร์ไซค์หาย
มอไซค์หายมอไซค์หายที่ไหนฮะมอไซค์หายที่ไหน
โดน โดนขโมย โดนขโมยหน้าบ้านเลยครับ
หน้าบ้าน
ครับผม
ไล่กล้องวงจรปิดดูยัง
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะจับยกแก๊งหมดแล้ว
โอ้จับยกแก๊งเลย
ครับผม
จอมโหดคนเดียวก็น่าจะไหวนะ
ตอนนี้ผมเดินเล่มคนเดียวแล้ว
ไหวไหม เอ้าจอมโหดอายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบสองแล้วครับ
สามสองเนี่ยโอ้โหสามสองเนี่ยชกได้อีกกี่ปีเนี่ยน้อง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆนะยังไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์เลยนะ
ครับ
ร่างกายดีมากท่านผู้ชมนี่ฮะร่างกายดีมากเลยของพระหลวงพ่ออะไรขอโทษนะฮะ
หลวงปู่ทองหลวงปู่ทองเอ่อ หลวงปู่ทองครับ หลวงปู่ทองครับ
หลวงปู่ทองมีหลวงมี
หลวงปู่ทองหมดเลยครับ
หลวงปู่ทองหมดเลยนะฮะหลวงปู่ทอง สามโอ้โห นี่นี่ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
ครับ
พูดถึงท่านปุ๊บเนี่ยไฟดับทันที
<laughs>
เอ้าอยู่จังหวัดอุบลนะครับฝากพี่น้องชาวอุบลหน่อยเนี่ยทั้งทุกๆเพจเลยบอกเลยครับ
ครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เชียร์วันนี้ครับ ผมก็ ทำให้เห็นว่าวันนี้สามสิบยังแจ๋วครับ
โอ้ เอาละครับ เห็นว่าเห็นว่าจอมโหดร้องเพลงเพราะสักสักเพลงได้ไหมฮะ
ไม่พอแล้วเป็นไม่เป็นครับ
เอาเอาเอาละครับแสดงความยินดีกับผู้ชนะครับจอมโหดแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพชรสมหมายผู้แพ้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีด้วยยินดีด้วยน้องยินดีด้วย นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศเป็นงี้ครับบรรยากาศเป็นงี้ครับเอาละครับนี่ฮะรองอสารคามก็ไลฟ์สดๆผ่าน เอส เอ็ม เอ็ม มวยไทยรายวันนะครับผมนี่ฮะทีมงานทุกคนนะครับ happy ไปตามๆกันเลยนะครับผมนี่ฮะโอ้นี่เจ็บขาน้องเจ็บขาด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ฮะตอนนี้ประคบน้ำแข็งด้วยนี่ฮะได้โดนโดนเตะยกไหนน้อง
นี่โดนยกสองครับ
ยกสองนะครับนี่ฮะยกสองตอนนั้นนี่ขาเนี่ยมันมันมี ไอ้
โดนเข่า
โอ้โดนเข่าเหรอ
เหมือนกันครับ
โอ้โหเฮ้ยเรายกห้านี่ทำชาติจะเหมายกเลยนะ
ครับ
ยกห้าทำชาติจะเหมาตอนนั้นนี่มั่นใจเริ่มมั่นใจหรือยัง
มั่นใจครับ
ยกห้านี่เราเราทำชาติจะเหมายกยกเลยเราเราไปเสีย ยกไหนบ้าง
ยกสี่ก็ถอยแล้วครับ
โอ้ยกสี่ติดถอยที่เดียวแต่น้องน้องก็รู้ตัวนะฮะว่า ยกสี่ ไปเป็นรองนะแต่ยกห้านี่โอ้โหทำได้ได้ดีด้วยนะครับผมเอาละครับอ่ะไม่สมัยไม่เป็นไรฝากแฟนคลับหน่อย นะ
ขอบคุณที่เชียร์ครับเป็นกำลังใจกันต่อไปครับเต็มที่แล้วครับ
อ่าเอาละครับเป็นกำลังใจให้กับน้องต่อไปนะครับผมวันนี้ก็สู้ยิบตาเลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับเพชรสมัยสอสมหมายกันนะครับผมอ่ะเอาใหม่นะ
ก็เป็นกำลังใจคนชนะก็ยินดีกับคนชนะนะครับ
เอาใหม่นะ นี่ฮะเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ อ่ะนะครับ เป็นไงครับ